ใช่
อืม
พฤหัสจริงๆพฤหัสมันถอยหลังถ้าสังเกตดีๆตอนนั้นน่ะมันมีดาวปกติมันจะเดินวนซ้ายใช่ไหมเป็นไอ้ดาวที่เดินย้อนจักรก็คือดาวถอยหลังใช่ไหมคะ
อือฮึ
มันมีเสาร์ที่ถอยหลังก่อนหน้านั้นแล้ว
อือฮึ ใช่
แล้วมันก็มีราหูซึ่งเดินย้อนจักรอยู่แล้วมันก็คือเดินทิศเดียวกันพฤหัสมาถอยหลังตามอีกนั่นแหละจริงๆถ้านับเกตด้วยเกตก็เดินถอยหลังเหมือนกันเป็นปกติอยู่แล้ว
อือฮึ
น่าจะหลายองค์ประกอบเลยแหละ
อือฮึ มันถอยหลังตั้งแต่วันที่29สิงหาใช่ไหมคะ
29เนี่ยเขาจะเริ่มเดินมน เดินมนก็คือหยุดละ หยุดเดินเตรียมถอยหลังเดินมนก็คือตั้งหลักแป๊บนึงแล้วก็ถอยหลัง
ถอยหลังที่ตำแหน่งเดิมหรือเปล่าใช่ไหมไม่ได้ข้ามราศีใช่ไหมคะ
ไม่ข้ามค่ะไม่ข้ามไอ้ตัวที่ข้ามที่น่ากลัวที่เหมียวกังวลมากกว่าคือ
ไม่ข้าม
พระศุกร์พระศุกร์ข้ามนะพฤหัสเนี่ยถอยหลังอยู่ที่เมษเหมือนเดิมไม่
อืม
ได้ข้ามไม่ได้พักข้ามราศีค่ะ แต่ในประมาณเดือนกันยาเนี่ยพระศุกร์ต่างหากที่ข้ามราศี พระศุกร์มันเป็นเรื่อง เงินการเงินความรักเนาะข้าวของน่าจะแพง น่าดูอ่ะ
เดี๋ยวจะให้แม่หมอเหมียวนะคะพูดถึงเรื่องดาวพฤหัสเดินถอยหลังที่จะเริ่มตั้งแต่29สิงหาถึงปีหน้าเลยนานมากเลยเนาะพูดถึง
อืม ใช่ข้ามปีเลย
ครึ่งปีเลยหรือเปล่า เกือบครึ่งปี
เกือบค่ะกันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราเกือบ5 เดือน
ว่ามันจะมีผลกระทบอะไรในแต่ละลัคนาราศีส่วนแม่หมอก็จะเสริมในเรื่องของพอดีแม่หมอจะใช้ไพ่ทักษะในการจะดูว่าไพ่ทักษะเนี่ยจะให้โฟกัสในจุดไหนก็คือพูดเสริมกัน
โอเคได้
เนาะ
ดาวพฤหัสเนี่ยถ้ามองก็คือเป็นดาวฝ่ายดีปกติเขาก็จะมองเวลาเขาดูดวงประจำปีก็จะดูสามตรีเทพพฤหัสเสาร์ราหูเสาร์เนี่ยดูด้านร้ายของปีนั้นพฤหัสเนี่ยดูมุมดีของปีนั้นราหูเนี่ยก็ดูความพลิกผันความปั่นป่วนในของปีนั้นแล้วเอามาประกอบกันพฤหัสเนี่ยคือดาวดีถ้าพฤหัสอยู่ในภพดียังไงก็ดีเดินหน้าถอยหลังบ้างยังไงก็ยังถือว่าดีอยู่เว้นแต่ถ้าว่าเป็นกาลีปีในปีนั้นเพราะว่าเหมือนใช้โหราศาสตร์ไทยแล้วเอาระบบทักษะเข้ามาร่วมด้วยแต่ถ้าเมื่อไหร่พฤหัสเดินถอยหลังพฤหัสต้องดูก่อนว่าหมายถึงอะไรหมายถึงผู้ใหญ่หมายถึงความดีงามหมายถึงการศึกษาหมายถึงกฎหมายใดๆมันเดินถอยหลังถ้าในภาพรวมของประเทศของดวงโลกอะไรเงี้ยค่ะการเรียนการศึกษาอะไรอาจจะมีการมาทบทวนแก้ไขกันใหม่แต่ในด้านเสียมันอาจจะมีการสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่บ้างกุมโอเสาทับพฤหัส3ราหูจะมาเป็น2เสาทับหูกุม
อือฮึ
กุมเนี่ยไปร่วมกับราหูด้วยนะ
กุมอ่ะเขาคือเจ้าดาวประจำตัวเขาคือราหูเนาะ
อืม
แล้วไปถอยหลังร่วมกับพฤหัสซึ่งพฤหัสมันคือดาวการเงินและก็ดาวลาภะของเขาจริงๆกุมเนี่ยช่วงนี้ถ้าดาวพฤหัสไม่ถอยหลังนะกุมอ่ะงานดีเงินดีงานพิเศษก็เงินดีแต่เหนื่อยเหนื่อยมากเพราะว่าเสาทับ แต่เงินดีมากเหมือนกัน บางคนไปทำออนไลน์ไปทำอาชีพพิเศษอะไรอย่างเงี้ย เงินดีเลย
อืม
การเงินก็ดีเพราะมันเป็นราชาโชค ราชาโชคในภพสหัชชะ
อือฮึ
ยิ่งขายของขายออนไลน์ ขายการสื่อสารยิ่งพูดยิ่งขายผ่านตัวหนังสืออะไรเงี้ยได้เงินหมดเลย แต่เสาทับก็เหนื่อย
อือฮึ
แต่เหนื่อยแล้วได้เงินก็โอเคแหละ มันคุ้มเหนื่อย แต่พอเดี๋ยวดาวประจำตัวดาวราหูย้ายมาอยู่ในภพกดุมภะมองในมุมของดาวราหูก่อน
อือฮึ
ยังไม่มองว่ามันคือดาวประจำตัวนะ ราหูภพที่สองมันคือราหูค้นทรัพย์อยู่แล้ว แต่ดาวประจำตัวก็ไปจมอยู่ในกดุมภะก็คือได้เงิน พอแต่ก่อนน่ะเหนื่อยยังพอได้เก็บแต่ถ้าราหูย้ายลงมาเนี่ยต้องพยายามเก็บนะ <chuckles> มันจะไม่เหลือเก็บ จะมีค่าใช้จ่ายเยอะ
ราหูเข้าเดือนกดุมภะ
ใช่
นอกจากว่าจะหาเงินจากต่างประเทศไปเลยหรือว่าเงินกู้
เงินเทาๆ <chuckles>
เงินกู้เงินจากต่างประเทศ
โอ้ยแต่ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะ เพราะว่าคุณแองจี้ดู คือเขาจะเหนื่อยอยู่ช่วงราหู มาภพที่สองใช่ไหมคะ
อือฮึ
แต่ราหูมาภพที่สองเขาก็ไม่ได้เสียมาก ตัวเองไปจมอยู่ในทรัพย์สินการเงินแต่มันเหนื่อยแหละ แต่พอทนไปอีกนิดนึงพฤษภาหน้าพฤหัสจะไปเป็นพฤหัสสี่เป็นปทุมเกณฑ์
อืม อืมอดทนเพื่อเขาเรียกไงเจอฟ้าหลังฝน
อดทน ใช่ ถึงต่อให้เสาทับก็เถอะพฤหัสปทุมเกณฑ์ก็คือคนน่ะกว่ามันจะข้ามขั้นไปรวยอ่ะเราไม่ได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอ่ะมันจะต้องเหนื่อยอย่างนี้ทุกคนแหละ
พฤหัสจะย้ายไปพันธุเดือนไหนนะคะ
น่าจะหลังเมษานะถ้าเหมียวจำไม่ผิดไม่งั้นก็หลังสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยเพราะส่วนใหญ่พฤหัสจะย้ายช่วงหลังสงกรานต์ไม่เกินพฤษภาค่ะ
อ๋อกลาง กลางปีหน้านะคะกลางปีหน้า
ใช่ใช่กลางปี
งั้นแปลว่าเพราะว่าเปิดไพ่ทักษะได้ไพ่ทลิโททลิโทแปลว่าช่วงนี้ชาวกุมต้องอยู่อย่างปลีกวิเวกไปอยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัวอยู่อย่างสงบเสงี่ยมให้แบบสงบเสงี่ยมก่อนอย่าเพิ่งคิดการใหญ่อย่าเพิ่งใจใหญ่อย่าเพิ่งอะไรอย่างเงี้ยสงบเสงี่ยมก่อน
เสาร์อะค่ะ เพราะว่าเหมียวมองว่าเสาทับเนี่ยเสามันเป็นเจ้าเรือนวินาศก็จริงแต่ว่าเสาอยู่ในเรือนนี้มีกำลังเพราะฉะนั้นงานต่างประเทศงานออนไลน์อ่ะดีนะงานที่เกี่ยวกับวินาศเนี่ย
เดินทางต่างประเทศไปเลย
งานหมอ <coughs> ใช่ ถ้าคุณทำงานโรงพยาบาลอยู่แล้วเงี้ยก็โอเคไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีอะไรดีไม่ดีพฤหัสย้ายจะได้ตำแหน่งเพิ่มด้วยซ้ำถ้าทำงานเกี่ยวกับภพวินาศอยู่แล้วนะคะหรืออย่างเป็นแม่หมออย่างพวกเราอย่างนี้ก็ได้ในภพวินาศก็ถือว่าทำงานเกี่ยวกับภพวินาศได้เหมือนกันงานต่างประเทศ
มีลูกศิษย์หมอคนหนึ่งเขาเกิดกุมภ์ เขาวางแผนจะไปทำงานต่างประเทศถ้างั้นก็คือแนะนำให้ไปต่างประเทศเลยดีกว่าเนาะ
ได้เลยเสาทับ
เดินทาง
เจ้าเรือนวินาศได้ไปได้เลยค่ะ
เดินทางต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศคือการแก้ดวงถ้าเดินทางต่างประเทศนี่คือข้อยกเว้นเนาะจะดีถือว่าดี
ดีคือวินาศทับลักษณ์ไง
ใครเป็น หมอเป็นพยาบาลเป็นอะไรอย่าลาออกนะช่วงนี้นะมันจะเหนื่อยจะหนักแค่ไหนเนี่ยต้องทนอยู่
ดีดี จะเหนื่อยจะไหน ทนอยู่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวพฤหัสสี่เมื่อไหร่แล้วก็
เพราะ ถ้าเกิดนะถ้าเกิดว่าทำงานโรงพยาบาลแล้วดันออกช่วงเนี้ยมันจะมาตกที่ตัวเองอะเนาะดาววินาศ
จะได้ อืมใช่ๆๆวินาศมันจะทับตัวเราจะ มีความเจ็บไข้จะมีค่าใช้จ่ายจะมีปัญหาวินาศะอะค่ะคือ
อืม
ความปั่นป่วนที่คาดไม่ถึง
เหนื่อย แต่ถ้าเกิดกรณีที่คนที่แบบว่าอ้าวทำไงดีไม่ได้ทำงานทางด้านเป็นหมอเป็นพยาบาลหรือว่าทำงานในโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ได้ไปทำงานต่างประเทศด้วยแล้วจะแก้ยังไง
ราหูก็หมายถึงออนไลน์อะค่ะงานออนไลน์ทำได้
ทำงานออนไลน์แล้วก็ราหูไปอยู่สาช้าก็คือจะไม่ต้องคือไม่อยู่นิ่งกับที่หรือว่าติดต่อสื่อ
ใช่สื่อสารพูดไปพูดไปพวกภาษาต่างชาติก็ได้นะคะ
อืม
หมายถึงว่าใช้ภาษาต่างประเทศในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็พอที่จะช่วยได้
ทำงานกับคนต่างชาติก็ได้คือถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานอย่างคุณเหมียวเนี่ยทำงานนานาชาติหรือว่าสถานที่ที่อินเตอร์หน่อยมีหลากหลายก็ถือว่าโอเค
อืม เชื้อชาติ ถึงว่าดาววินาศจริงๆไม่ได้น่ากลัวเลยนะถ้ามองให้มันแตกมันก็ไม่ได้ดูน่ากลัวโอเคแหละมุมในความเสียหายอะมันมีแต่ว่าเราก็หาทางออกไปเป็นวิธีอื่นมันก็ช่วยแบ่งเบาได้
มันจะน่ากลัวยังไงรู้ป่ะมันจะน่ากลัวสำหรับคนที่มีความลับที่ไม่ค่อยดีหรือทำอะไรไม่ค่อยดีทำอะไรที่อย่างเช่นทำงานที่ผิดกฎหมายทำเรื่องที่เปิดเผยไม่ได้ฉาวโฉ่อะไรอย่างเงี้ย
อื ม ใช่ บางคนน่ะค่ะตอนทำธุรกิจเนี่ยเจ้าหน้าที่มาเสนอทำอย่างงี้ๆๆสิแล้วยัดใต้โต๊ะไปแล้วพี่จะเสียน้อยลงแต่เอกสารมันไม่เคลียร์ไงมันก็แค่ผ่านณเวลานั้นถึงเวลามาตรวจสอบนี่โดนยับเลยนะเพราะวินาศเนี่ยเวลาเล่นก็เล่นแรง
ภพวินาศเนี่ยจะเล่นงานคนที่มีอะไรไม่ค่อยดีที่ซ่อนเร้นอยู่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีมันไม่เกิดความเสียหายอยู่แล้วมันกลับกลายเป็นให้ผลดีด้วยซ้ำเพราะว่ามันจะให้คุณน่ะ
อืม ใช่ มันมองได้2อย่างวินาศมันอยู่ข้างหลังเราคนที่อยู่ข้างหลังมันก็จะมี2แบบแบบที่พร้อมที่จะแทงข้างหลังหรือแบบที่จะ support อยู่ข้างหลังโอบอุ้มอยู่ข้างหลังหรือ support อยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้นก็มองได้2แบบต้องมองที่ตัวดาวด้วย
อย่างวินาศมาตนุเนี่ยถ้าคนที่พื้นดาววินาศเขาดีอ่ะก็เท่ากับว่าเขาจะมี backup ที่เข้มแข็งนะคะเพราะว่าดาวพระเสาร์อ่ะมีข้อดีคือความเข้มแข็ง
เสาร์นี่อดทนแต่ว่าไม่ค่อยร่าเริงจับโจทย์คิดเยอะไม่ค่อยจะยิ้มอะไรอย่างเงี้ยคือเสาร์ช้าแต่ต้องเชื่อเถอะว่าคนช้าคือคนที่ละเอียดและรอบคอบ
ซึ่งช่วงนี้ชาวกุมนักลักษณะอาจจะเป็นอย่างนั้นคือรู้สึกแบบฉันอยากจะนิ่งๆอยากจะ
คิดเยอะ
ให้เป็นดาวเสาร์
ละเอียดรอบคอบก็ถือเป็นเวลาที่ต้องทบทวนให้มันรอบคอบมากขึ้นคนเสาร์เนี่ยละเอียดค่ะสังเกตเถอะถ้าใครอย่างเหมียวเนี่ยเสากุมรักเห็นอย่างงี้อย่างงี้เวลาทำงานเหมียวก็ละเอียดนะ ละเอียดมากด้วย บางทีละเอียดจนรำคาญตัวเอง
เพราะฉะนั้นมันก็มีข้อดีสำหรับชาวกุมภ์ช่วงนี้คือให้อดทนนิดนึงนะคะ
ใช่ๆมันจะรู้สึกอึดอัดค่ะ
เดี๋ยวก็จะดีแล้ว
มันจะรู้สึกอึดอัด เพราะว่าเสาทับไง ดาวใหญ่ทับอะ มันจะรู้สึกอึดอัด โอ๊ย คิดซ้ายคิดขวาจะไปทางไหนดีอะไรดี มันเป็นของมันเองอะ มันจะรู้สึกคิดมากอึดอัด แต่ว่าให้สบายใจได้ พฤหัส3แล้วเดี๋ยวก็พฤหัส4สบายใจได้ เดี๋ยวมันดีขึ้นแน่นอน
กลางปีหน้านี่แบบปังเลยเนาะพฤหัส4เนี่ย
ใช่ ๆๆดีค่ะดี
ปังเหมือนมังกรช่วงนี้อะ <chuckles>
<laughs> ใช่ๆๆ
ช่วงนี้ให้มังกรไปก่อน The next ก็จะเป็นกุมภ์ละที่จะปัง
ปังปังแล้วปังไปร่วมมฤตยูด้วยนะเวลาดังดังเปี้ยงเลยนะ แล้วมันเป็นดาวกระดุมพระและดาวลาภะไงมันถึงจะมันไปอยู่ตรงพฤษภเนี่ยมันถึงมันจะไม่ได้ราชาโชค แต่ว่ามันเป็นเรื่องของเงินของเราจริงๆ มันคือกระดุมพระและลาภะ
เพราะฉะนั้นอดทนเพื่อความปังที่จะมาถึงกลางปีหน้า
<chuckles> ตอนนี้อยู่กับฟ้าหม่นไปก่อน เดี๋ยวฝนมาแล้วก็โล่งละ
อดทน ไปถือศีลปฏิบัติธรรมช่วยได้เนาะ
ช่วยได้ สหัชชะ ได้สื่อสารกับพระผู้มีศีล มันก็จะสบายใจขึ้น เพราะเสาทับก็คิดเยอะ ได้สื่อสารกับครูบาอาจารย์ หรือไม่งั้นก็ดิ่งมากๆ มาหาแม่หมอ <chuckles> หรือจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็ได้ ปรึกษาได้
พ่อแม่หมอ
เพราะว่า เสาบางคนทับ ถ้าเสาพื้นดวงเดิมไม่ดีนี่บางคนถึงขั้นซึมเศร้า จะคิดเยอะจริงๆดูแล้วจากดวงไม่มีอะไรน่าห่วงเลย แต่คิดเยอะไปงั้นแหละเสาทับ
ลูกแม่หมอที่เป็นกุมอ่ะเป็นอย่างนั้นหมดเลยจะเป็นโรคซึมเศร้ากันหมดช่วงนี้
ใช่มาแบบเขาเหมือนย้ำคิดย้ำทำอะค่ะ คิดวน
ใช่
คิดวน คิดวนช่วงนี้
คือเป็นอิทธิพลของดวงดาวที่มากุมลัคนาช่วงนี้เดี๋ยวกลางปีปุ๊บเนี่ยเจริญรุ่งเรือง
ใช่ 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 ใช่จ้ะ
ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะดีจะร้ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยนะคะก็คือปัจจัยหนึ่งคือพื้นดวงของเราเองดาวตั้งรับแล้วก็มาตรฐานของดาวอย่างดาวพฤหัสเนี่ยถ้าเราดูเป็นดวงทั่วไปอย่างเงี้ยมันก็แค่ดวงทั่วไปแต่จริงๆถ้าดาวตั้งรับของเราในพื้นดวงอ่ะมันดีมาตรฐานพฤหัสของเราไม่เสียยังไง
อืม อืม อืม
เราก็ผ่านไปได้หรือบางทีอาจจะกลายเป็นดีมากกว่าร้ายอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วปัจจัยที่2ก็คือ
<clears throat>
บุญค่ะบุญจะทำให้เราผ่านไปได้ข้อแรกถ้าอยากจะรู้ดาวตั้งรับแล้วก็มาเช็คดวงเดี๋ยวจะให้คอนแทคแม่หมอเหมียวขอเป็น QR code ของแม่หมอเหมียวให้หน่อยเนาะสามารถนะคะสแกน
ได้
QR code นะแอดไลน์แม่หมอเหมียวหรือว่าแม่หมอแองจี้ดูดวงส่วนตัวได้นะคะสำหรับดูดาวตั้งรับในพื้นดวงให้เช็คดวงชะตาอย่างละเอียดว่าเฮ้ยมันจะส่งผลยังไงแล้วมันต้องปรับแก้ยังไงตามตรงตามพื้นดวงเลยนะคะหรือใครไม่อยากรีรอมาดูดวงก็ทำบุญได้เลยค่ะบุญเนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องใช้เงินเสมอไปเราสามารถใช้บุญมันมีหลายประเภทเนาะบางทีไม่ต้องใช้เงินก็ได้อนุโมทนาก็ได้ด้วยจิตที่เป็นกุศลก็ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะจิตที่เป็นกุศลแล้วก็จิตที่ดีมีความหวังดีและเป็นกุศล บางทีเนี่ยเราให้เขาไปทำบุญเนี่ยค่ะ บางทีมันพิสูจน์ไม่ได้นะว่าสิ่งที่เขาไม่เจอเป็นเพราะบุญหรือเปล่า บางคนเขาก็ไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นมีพระอาจารย์ท่านหนึ่งท่านกล่าวว่าบุญเนี่ยมันไม่มีตัวไม่มีตนหรอกแต่มันมีฤทธิ์มันมีฤทธิ์แต่ว่าเราอะมองไม่เห็น บางคนก็บอกแล้วหนูจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าที่พี่บอกให้ไปทำบุญน่ะมันแก้ตรงนี้ได้จริงๆเพราะทำบุญมันก็ต้องใช้เงินนะบางทีเจอลูกดวงถามนี้แล้วก็
ถ้ามีความสงสัยนะ แนะนำไม่ต้องทำ เพราะว่าอะไรคือทางพุทธศาสนาเมื่อไหร่มีการลังเลสงสัยเขาเรียกว่าวิจิกิจฉา
<chuckles> อืม
วิจิกิจฉามันเป็นตัวขวางกั้น แทนที่มันจะมีฤทธิ์แทนที่บุญนั้นมันจะมีอานิสงส์มันก็ไม่มี เพราะเรามีความสงสัยแล้วก็อยากพิสูจน์ คุณไม่เชื่อ คุณไม่ต้องทำ แต่ว่าแค่คุณไม่ทำบาปก็พอแล้ว ที่หมอพูดเมื่อกี้ วินาศมันจะน่ากลัวสำหรับคนที่ทำไม่ดี มีความลับอย่างเงี้ย
ที่ซุกซ่อน
คุณแค่ทำตัวเองให้ดีอะ
<chuckles>
แล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีอะ คุณก็อยู่เหนือดวงได้ คุณไม่ทำกรรมชั่ว คุณไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีอะ บุญไม่ต้องทำอะ คุณก็ไม่ต้องเจอบาป ไม่ต้องเจอ
ใช่ๆๆถ้าคุณไม่ทำบุญเลยคุณก็ต้องเจอวาระกรรมตามวาระที่มันควรจะเป็นแต่บุญมันก็ช่วยได้ประมาณนั้น
ขอความสุขสมหวังนะคะ จงเป็นของทุกคนทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่คลิกติดตามเป็นแฟนคลับของช่อง ขอให้บุญกุศลพลิกสถานการณ์ของพวกท่านนะคะ จากร้ายให้กลายเป็นดี หากว่าท่านมีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว มีความรักที่ดีอยู่แล้ว ก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
แล้วก็แม่หมอมีบุญมาฝากนะคะ จากการที่แม่หมอได้ไปทอดผ้าป่านะคะ ที่วัดพระธาตุดอยกูเบี้ย วันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ เป็นการทำบุญแบบเรียบง่ายนะคะ ร่วมกันกับครอบครัวแล้วก็กัลยาณมิตรนั่นเองเนาะ
ใครที่มีปัญหาความรักไม่ชัดเจน ความรักไม่มั่นคง ความรักไม่สมบูรณ์นะคะ ขอให้บุญกุศลนี้จงดลให้ทุกท่านนะคะ จงมีความสุขสมหวัง มีความรักที่สมบูรณ์นะคะ มีพัฒนาการเจริญก้าวหน้าไปในทางที่ดี ถ้าหากท่านใดเนี่ยเป็นคู่เวรคู่กรรมกัน ก็ขอให้บุญกุศลนี้เปลี่ยนให้คู่ของท่านกลายเป็นคู่บุญคู่สร้างคู่บารมีนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะแม่หมอจะฝากช่องใหม่ของแม่หมอนะคะ คือช่องนะคะ Follow me Angie นั่นเองนะคะ ช่องนี้จะเป็นวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ของแม่หมอนะคะ ถ้าหากแม่หมอมีงานบุญกุศลอะไรเนี่ย ก็จะนำคลิปภาพตัดต่อไว้ให้ชมในช่องนั้นนั่นเองนะคะ ฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนความรู้การดูดวงของแม่หมอนะคะ แม่หมอมีความรู้ทางศาสตร์ตะวันตกและศาสตร์ไทยนะคะ เรียนมาจากสมาคมโหราศาสตร์ไทยนานาชาตินะคะ แล้วก็ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะคะ แล้วก็มีความรู้วิชาดวงจีน ชัยภูมิฮวงจุ้ยนะคะ เรียนจบมาจากศูนย์วิชาการฮวงจุ้ยแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็ทางนี้มีนะความรู้ศาสตร์อักษรรูน แล้วก็มีความสามารถในการผูกยันรูนได้ด้วยนะคะ มีที่มาที่ไปของแม่หมอนะ สามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่ www นะคะแม่หมอแองจี้ .com นะคะ หรือนะคะพิมพ์หาใน Google ได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่าแม่หมอแองจี้ค่ะนะคะ ถ้าหากใครสนใจจะดูดวงกับแม่หมอนะคะ สามารถขอคิวได้ทางไลน์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ